ทับบัลลังก์จีนนะคะ MK มี ซุปผักดองสามรสสไตล์ เสฉวน แล้วก็หม่าล่าค่ะ นี่โปรแรงสุดคุ้มเดือนมิถุนายน MK สุกี้ MK Restaurant มีน้ำจิ้มขายด้วย น้ำจิ้มไม่ใส่ผงชูรส มีเป็ด เป็ดย่าง อันนี้ซุปหม่าล่า ซุปหม่าล่า หมูกรอบ MK โอ้เปิดฝา
อ๋อมีทะเลอีกนะ
เป็นเซตนะคะ โอ้ มาอีก เซตทะเล มีปลาหมึก มีหอยเชลล์มีกุ้ง
ปลาทับทิมกับกุ้งลายเสือแม่
วิธีการตวัดหมูตวัด แล้วก็จุ่ม แกว่ง